สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BC-BAT Online Class และวันนี้เราอยู่กันที่ ครัวในสวนนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีวัตถุดิบหลักของเรานะครับสำหรับในการทำขนมในวันนี้ เราเข้ามาดูกันเลยนะครับ ว่าข้างในเรามีอะไรกันบ้าง ตามเข้ามาเลย ข้างในนะครับเรามีจำนวนต้นกล้วยเยอะมาก และก็มีกล้วยอยู่เยอะ และแน่นอนวันนี้จะเป็นวัตถุดิบสำคัญนะครับ ที่เราจะนำมาทำขนม และวันนี้เราจะทำขนมกล้วยนั่นเอง ตามเข้ามาดูซิว่าวันนี้ กล้วยที่อยู่ข้างในนี้เป็นกล้วยพันธุ์อะไร จะเห็นได้ว่าต้นกล้วยต้นนี้มีกล้วยแล้วนะครับ แต่หลายคนจะยังไม่รู้ว่ากล้วยที่นี่เป็นกล้วยพันธุ์อะไร เรามาดูง่ายๆเลยนะครับว่ากล้วยนี้พันธุ์อะไร เข้ามาดูใกล้ๆสิ นี่ ใบตองนะครับ สีไม่เข้มมาก ปลายใบมีสีแดง แน่นอนว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้น่าจะต้องเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ และกล้วยน้ำว้านั้นเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการทำขนมกล้วย เพราะเนื่องจากว่าขนมของเรานั้น กล้วยน้ำว้ามีรสชาติที่อมเปรี้ยวอมหวานนั่นเองนะครับ อร่อยกว่ากล้วยพันธุ์อื่นๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันได้เลยนะครับ และเรามาดูส่วนผสมสำหรับขนมกล้วยกันในวันนี้นะครับ ไม่เยอะและจะบอกได้ว่าเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายนะครับ เริ่มอย่างแรกเลยนะครับ แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ 100 กรัมนะครับ กล้วยนะครับที่เป็นผลผลิตจากในสวนของเราเองนะครับ กล้วยน้ำว้าบดละเอียดนะครับ 250 กรัม น้ำตาลทรายนะครับ 120 กรัม กะทินะครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นส่วนผสมที่จะทำให้เกิดความมันความอร่อยนะครับ กะทิที่ 250 มิลลิลิตร เกลือป่นเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 1 ช้อนชา แป้งมันนะครับ 50 กรัม และสุดท้ายนะครับสำหรับแป้งเท้าใหญ่ม่อมจะอยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะนั่นเองนะครับสำหรับแป้งมันและแป้งเท้านั้นจะทำให้ขนมของเรานั้น มีความเหนียวนุ่มและมีความสวยใสมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ วิธีการทำไม่ยาก เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการใส่กล้วยลงไปก่อนนะครับ เราจะใช้กล้วยน้ำว้าที่บดแล้วนะครับลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ซึ่งน้ำตาลทรายของเราเนี่ยที่เราจะต้องใส่ลงไปในเนื้อกล้วยก่อนนะครับ เพื่อต้องการให้ตัวของน้ำตาลนั้นละลายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นลำดับสุดท้ายน้ำตาลจะละลายไม่หมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราให้ตัวของกล้วยกับน้ำตาลทรายเนี่ยคนให้เข้ากันก่อน สังเกตง่ายๆเลยเวลาเราคนไปแล้วนะครับ จะไม่มีเสียงดังกรอกแกรกกรอกแกรกกรอกแกรกนั่นเองนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนช้อนนะครับ เป็นช้อนคันที่ใหญ่ขึ้น ในอดีตเนี่ยเราจะใช้มือนะครับ เพราะว่ามือของเราเนี่ยจะสัมผัสกับความ ตัวของวัตถุดิบนั่นเองนะครับทำให้ละลายได้ง่ายขึ้น แล้วก็รู้ได้ว่าน้ำตาลนั้นละลายได้ดีหรือยังนะครับ แต่เพื่อสุขอนามัยวันนี้ขออนุญาตไม่ใช้มือเนาะใช้เป็นเพียงแค่การคนผสมก็พอนะครับ สำหรับตัวกล้วยนะครับ คุณลักษณะของเขานะมันมีวิตามินซีค่อนข้างสูงมีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงด้วยนะครับ ดีต่อสุขภาพมากๆเลย ตอนนี้นะครับลักษณะของน้ำตาลก็เริ่มละลายแล้ว จะสังเกตได้ว่าไม่ค่อยมีเสียงแล้วเนาะจะเห็นได้ว่าลักษณะของน้ำตาลเนี่ยเริ่มเป็นเนื้อเดียวไปกับตัวของกล้วยแล้วนะครับลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปก่อน ไม่ต้องใส่หมดนะ ค่อยๆทยอยใส่นะครับ ค่อยๆทยอยใส่ แล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะของตัวขนมจะมีความเหนียวขึ้นนะครับสำหรับตำรับนี้นะครับ ถ้าใครบอกว่าอุ้ยหนูไม่ชอบกินกล้วยเลย สามารถดัดแปลงเป็นอย่างอื่นได้ไหม เปลี่ยนแค่กล้วยนะครับ กล้วยที่ 120 กรัมเนี่ย เป็นส่วนผสมอื่นๆที่เราชอบ เช่น ฟักทอง มันม่วง เผือกนะครับนะเราก็จะได้เปลี่ยนชื่อนะครับ จากขนมกล้วยก็กลายเป็นขนมฟักทอง เป็นขนมมันม่วงนะครับ ตอนนี้จะสังเกตดูได้ว่าลักษณะของส่วนผสมของเรามีความเหนียวขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีความเหนียวขึ้น ตัวของน้ำมันเริ่มหายไปละ สำหรับตัวของขนมตัวนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าทำไม่ยากอุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วในครัวเรือนอยู่แล้วนะครับ มีเพียงแค่ซึ้ง1ใบกะละมัง1ใบช้อน1คันแค่นี้ก็ได้แล้ว ไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะไม่ต้องมีเตาอบนะครับ สามารถทำเป็นธุรกิจก็ได้ณตอนนี้นะครับ ส่วนผสมของเราก็เข้ากันดีแล้วนะครับ เติมเกลือลงไปเล็กน้อย เกลือนะครับจะทำให้ส่วนผสมของเรานะครับแล้วก็ขนมของเรานั้นมีความเค็มขึ้นอีกนิดนึงความเค็มความหวานที่ตัดกันมันจะทำให้มีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น กะทินะครับวันนี้เราใช้อยู่ที่ 250 ml นะครับเวลาไปตลาดบอกแม่ค้าว่าขอซื้อมะพร้าวขูดขาวนะครับคั้นไม่ใส่น้ำนะครับก็จะได้เป็นน้ำกะทิที่มีความขาวมีความข้นมีความละมุนนะครับพอเวลาเรามาทำขนมเนี่ยขนมของเราก็จะสีสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะครับใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับค่อยๆคนเขาให้เข้ากัน แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกที่จะใช้เป็นกะทิสดเราสามารถดัดแปลงมาใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้นะครับ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ นะเราก็จะเติมแป้ง2ชนิดสุดท้ายนะครับก็จะมีแป้งมันและแป้งเท้ายายม่อมนั่นเอง ค่อยๆคนเข้าไปนะครับ เห็นไหม การทำขนมเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้วุ่นวายอะไรเลย นะ ไม่ต้องมาตีไม่ต้องมาคนไม่ต้องโอ้ยเยอะแยะเนี่ยแค่คนๆเนี่ยโกเลโกเลโกเลเข้าไป เนี่ยโกเลโกเลเข้าไปอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยอ่ะ เผลอมาอีกทีนึงอ่ะเสร็จหมดแล้ว นะครับ ระหว่างนี้อย่าเสียเวลานะครับไปตั้งตังลังถึงไว้ได้เลยนะครับนะเพื่อให้น้ำเนี่ยเขาร้อนได้ทันพอดีกับขนมของเรานั่นเอง แหมบรรยากาศของสวนที่นี่ก็ดีดีชาลมโกรกชา นะบรรยากาศดีน่านอน นะ ดูสิเนี่ยได้ผลผลิตที่เป็นออร์แกนิกด้วยนะไม่มีการใส่วัตถุกันเสียนะไม่มียาฆ่าแมลงด้วย มันลดตรงนี้นะ เนี่ย อ่ะ โผล่มาอีกทีนึงเสร็จแล้วเห็นไหมคะ นี่ส่วนผสมขนมกล้วยของเราก็เสร็จละนะครับพร้อมที่เราจะ ใส่ลงในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ อ่ะวันนี้เราจะทำให้ขนมกล้วยของเรานั้นดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น นี่เลยครับเราใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนตัวนี้เป็นพิมพ์ซิลิโคนที่ทนความร้อนสามารถเข้าเตาอบได้สามารถเข้าลังถึงได้นะครับและแน่นอนว่าขนมของเราก็จะออกมาสวยงามนะครับมันจะดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะฉีกกฎของความเป็นขนมไทยที่ดูแบบโบราณโบราณ นะสูตรนี้จะได้อยู่ประมาณ24ถ้วย นะ ใส่เวลาใส่ลงไปนะใส่ไม่ต้องให้เต็มถ้วยนะครับเหลือสเปซด้านบนไว้เล็กน้อย นี่ ใส่แค่นี้พอนะครับเห็นไหมครับเผื่อเดือที่ด้านบนไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรานึ่งแล้วเนี่ยมันจะฟูขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าเราใส่จนเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะฟูล้นพิมพ์นะครับมันจะดูไม่สวยนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตใส่ขนมกล้วยในพิมพ์ให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่าเป็นอย่างไร สำหรับขนมกล้วยนะครับเราใส่พิมพ์จนเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะครับเรานึ่งด้วยไฟปานกลางประมาณ15 นาทีนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่พิมพ์ของเรานั้นใหญ่เกินนะครับอาจจะต้องบวกเวลาเพิ่มเข้าไปนะครับอาจจะถึงประมาณ20 นาทีเลยด้วยซ้ำสังเกตง่ายๆว่าขนมของเราจะสุกหรือไม่สุกนะครับดูที่ลักษณะของเนื้อขนมจะมีความใสขึ้นและมันจะร่อนออกจากพิมพ์เล็กน้อยนะครับถ้าเกิดร่อนออกจากพิมพ์เล็กน้อยนั่นหมายถึงว่าขนมของเรานั้นสุกเรียบร้อยดีแล้วครับนะเดี๋ยวเราเอานำเข้าลังถึงก่อนนะครับ น้ำที่สำคัญน้ำต้องเดือดนะน้ำไม่เดือดห้ามใส่โดยเด็ดขาดตรงนี้เราจะใช้ระยะเวลาโดยประมาณ15 นาที นะครับสำหรับบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับเหมาะกับคนที่มีภาวะของการแพ้กลูเตนณปัจจุบันคนที่แพ้กลูเตนเนี่ยค่อนข้างมีเยอะมากนะครับแป้งของเราในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งข้าวเจ้าแป้งมันแป้งเท้ายายม่อมนะครับก็เป็นแป้งที่ปลอดกลูเตนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะทำเป็นเค้กชิ้นเล็กๆนะครับสามารถดัดแปลงเป็นเค้กชิ้นเล็กๆได้สำหรับคนที่ปลอดแพ้กลูเตนนั่นเองนะครับเป็นขนมที่ทำง่ายๆนะครับแล้วก็ต้นทุนไม่แพงด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์นะครับว่าตัวของขนมของเรานั้นหลังจากที่สุกแล้วแค่ออกจากพิมพ์แล้วเป็นอย่างไร ในระหว่างที่เรารอขนมนะครับเรามีทำสำเร็จไว้บ้างแล้วบางส่วนเห็นไหมครับว่าหน้าตาขนมของเรานั้นมีความสวยงามดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งดูแล้วหน้าตาน่ารับประทานเชียวเป็นคำเล็กคำน้อยทีนี้เดี๋ยวเราจะทำให้ขนมของเราดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น นี่นะครับเป็นใบตองนะครับเป็นใบตองที่ได้จากสวนของเรานั่นเองนะครับปลอดภัยไม่มียาฆ่าแมลงแน่นอนนะครับวิธีการทำความสะอาดนะครับเราจะใช้ผ้าหรือกระดาษทิชชูก็ได้นะครับชุบน้ำหมาดๆแล้วเราก็จะเช็ดตามทางของใบตองอย่าเช็ดขวางนะครับถ้าเราเช็ดขวางเนี่ยโอกาสที่ใบตองของเรานั้นจะมีอาการ แตกฉีกขาดง่ายนะครับมันก็มีสูงนะครับเราก็เช็ดไปเช็ดไป นะเช็ดทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับเช็ดไป เสร็จแล้วนะครับเราก็จะตัดใบตองนะครับนะ ตัดให้ห่างจากก้านเล็กน้อยนะครับ นะครับ ทีนี้ปลายใบมันไม่ค่อยสวยเนาะเราก็เล็มออกเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นจานของเราเนี่ยมันเป็นพื้นขาวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองด้วยใบตองลงไปสักเล็กน้อยนะครับมันก็จะทำให้ขนมนั้นมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ขออนุญาตใช้มือนะ เห็นไหมดูสิความแตกต่างเห็นไหมคะว่าตัวขนมมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นและสื่อถึงความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นนะครับนะเราก็ทำการวางลงไปการจัด ดิสเพลย์เนี่ยแค่นี้ก็เพิ่มมูลค่าของตัวของขนมมากยิ่งขึ้นแล้วครับนะแค่นี้เราก็สามารถจัดเบรกได้ละนะครับหรือแม้กระทั่งเราหาแพคเกจจิ้งสวยๆแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยขายแพ็คหนึ่ง40 บาทขายได้แล้วดูสิต้นทุนไม่กี่สิบบาทเองกล้วยก็กล้วยในสวนใบตองก็ใบตองในสวนนะ ต้นทุนนิดเดียวได้กำไรอื้อซ่าชาเห็นไหมครับว่าการเรียนของเราในวันนี้นอกเหนือจากความรู้ที่เราสามารถทำขนมได้แล้วเรายังสามารถต่อยอดในเชิงธุรกิจก็ได้นะครับและถ้าเกิดว่าใครมีความสงสัยมีข้อสงสัยอะไรติดต่อมาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณครูยินดีตอบทุกข้อคำถามนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครทำเสร็จแล้วเอามาอวดผลงานหน่อยก็ได้นะครับอยากเห็นผลงานของคนทุกๆคนเลยเนาะว่าทำออกมาแล้วเป็นอย่างไรและในสำหรับ EP หน้าดูซิว่าอาจารย์ป้อมจะพาไปที่ไหนและทำขนมอะไรกับบทเรียนออนไลน์ BC-BAT Online สำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ